ก็น่าเสียดายนะครับก็ไม่ถึงจุดมุ่งหมายนะครับ17 วันนะครับหยุดแค่ 16 วันติดนะครับผมก็ถือว่าโอ้โหน่าเสียดายนะครับเมื่อวานนี้เกิดจากที่ 17 วันแล้วนะครับสำหรับเชลตาปิโก้ครับตัวหน้าช่องครับออกนำก่อนครับก่อนที่จะมาโดนใบแดงแล้วก็ช่วงนาทีที่ 70 ครับมาโดนทางด้านอาราเบสครับไล่ตีเสมอ1-1ครับก็พลาด 3 แต้มในบ้านนะครับส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมมีตัวแก้ไขให้ครับสำหรับตัวหน้าช่องครับหลังจากที่เราวินยาวไปถึง 16 วันนะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมก็ถือว่าทำลายสถิติเก่า 15 วันนะครับสถิติใหม่อยู่ที่ 16 วันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เราจะยิงยาวกันไปถึงกี่วันนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับหรือว่าเข้าชมรมฟุตบอลของเราก็อย่าลืมครับที่แอปเขียวนะครับ CHA 73 ตัวครับผมอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าครับเป็นสมาชิกครอบครัวในชมรมฟุตบอลของเราได้เลยนะครับส่วนแนวทางวันนี้ครับ1คู่1สนามครับเป็นฟุตบอล เร็วนิดนึงครับ 17 นาฬิกานะครับเป็นทางด้านเจลีกดิวิชั่น1ครับของญี่ปุ่นนะครับเป็นทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับทีมอันดับ 9 ของตารางครับเปิดบ้านพบทางด้านอัลบิเรียนนิงาตะครับทีมอันดับ 14 ของตารางนั่นเองนะครับมาดูครับฟอร์มของทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่ก่อนครับนัดที่แล้วบุกเยือนทางด้านโชนันเดมมาเล่นะครับก็ชนะที่2-0ครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอัลบิเรียนนิงาตะนะครับเล่นในบ้านครับชนะทางด้านโยโกฮาม่า FC ไปที่3-1ครับ มาดูเรื่อง head to head ครับกับการเล่นในบ้านของท่านคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับเวลาเจอทางด้านอัลบิเรียนนิงาตะนี่ก็ถือว่า เล่นดูดีพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเจอกัน9เกมนะครับเกมชนะไปถึง8เกมแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับโดยที่แมตช์ที่แพ้เนี่ยย้อนไปในปี 2011 ครับเล่นในบ้านนะครับแพ้ไปที่ 1-2 เท่านั้นนะครับกับวันนี้ครับผมราคานะครับมาที่ทางด้านเจ้าบ้านครับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับที่เล่นในบ้านแล้วก็ต่อทางด้านอัลบิเรียนนิงาตะที่ครึ่งควบลูกในขณะนี้นะครับน้ำก็ประมาณที่ -10 ครับ 1.9 นั่นเองนะครับมุมมองของผมครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้เลยนะครับช่วงหลังๆนี่อาจจะดิ่งลงเหวนะครับต้องเร่งเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าหลุดไปถึงหัวอันดับ 9 นะครับเพราะว่าคาวาซากินี่ก็ไม่ถือว่าเป็นทีมที่กลางตารางขนาดนั้นนะครับเกรดบอลค่อนข้างที่จะดีนะครับคาวาซากินะครับแต่อาจจะประมาณว่าการ เล่นไม่เข้าขาแล้วก็สำหรับในฤดูกาลนี้อาจจะดูแย่พอสมควรนะครับยังมีจุดเด่นนะครับในเรื่องการเล่นในบ้านนะครับเพราะว่าเจอทางด้านอาเบเรนิงาตะนี่ครับ ต้องบอกว่าในเกมในบ้าน 6 เกมที่ผ่านมาครับเอาชนะทางด้านอาเบเรนิงาตะได้รวดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในแมตช์ที่แล้วที่เล่นในบ้านนะครับเจอกันในปี 2017 เนี่ยก็เปิดมาที่ครึ่งลูกครับก็ชนะไปถึง 3-0 นะครับก็ถือว่านะครับเกรดบอลยังดูดีกว่าทางด้านอาเบเรนิงาตะพอสมควรนะครับวันนี้จึงให้เลือกเชียร์ทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้เลยนะครับจัดไปได้ครับที่ครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมหรือว่าเข้าชมรมฟุตบอลของเราก็อย่าลืมครับที่แอปเขียวนะครับ CHA 73 ตัวนะครับวันนี้จะนับ1ใหม่ไปด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับให้กำลังใจครับกับผมนะครับในการทำคลิปวิเคราะห์ดีๆอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะครับขอท่านโชคดีมีชัยนะครับขอบคุณครับ